รับรู้เท่าที่เขาบอกพอ เพราะว่าเขาเองก็ดูแล้วแบบคุณรู้ไปไม่มีประโยชน์ มีแต่นอยเท่านั้นเลย คุณก็เลยรู้สึกว่าสับสนสับสนแบบว่าตกลงมันยังไงเรื่องราวแบบนี้ คุณก็คุยกับเขานะคะ คุยกับเขาตรงๆ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าอะไรที่คุณไม่เข้าใจ คุณไม่รู้เนี่ย คุณนิ่งเงียบไว้อะ เขาเองก็งง ก็ไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ คุณโกรธอะไรเขา คุณไม่พอใจอะไรเขา เขาก็เดาไม่ถูกนะคะ เขาก็ทำตัวไม่ถูก แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว ที่ไม่พูดไม่บอกหรือไม่เคลียร์ เพราะว่าเขาไม่อยากให้คุณไม่สบายใจนะ เขามีคอมมิตเมนต์ให้กับคุณ เขาไม่ใช่คนแบบเอาแต่ใจหรือเจ้าสำราญไปเรื่อยๆนะ ไพ่ใบนี้ออกมาแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นคุณน่าจะไว้ใจคนของคุณได้นะ เขาอะยังมั่นคงกับคุณ เขาอะยังรักคุณอยู่ แล้วก็ชัดเจนกับคุณมาก ไม่อยากให้คุณเนี่ยมีปัญหานะ อยากให้ความสัมพันธ์ไหลลื่นไปได้เรื่อยๆ เพียงแต่ว่าเขาเองก็ไม่รู้จะต้องทำยังไง คุณถึงจะพอใจประมาณนั้นนะคะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณนะ โอเค ทีนี้ไปดูสรุปซิสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ไพ่จะบอกอะไรเรา โอ้ย The World เขายังรักคุณอยู่ ดูสิคะ คุณก็รักเขานั่นแหละ นะ เขาพึงพอใจที่มีคุณแค่นั้นก็พอนะ เขาไม่ได้นอกใจ ไม่ได้มีใครใหม่นะคะ คุณยังเป็นภรรยา คุณยังเป็นแฟนที่เขาพึงพอใจที่สุด มีคุณคนเดียวก็ เต็มอิ่มในหัวใจแล้วอะนะ เขาก็ยังมีความหลงใหลคุณอยู่ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่วูบวาบเหมือนแต่ก่อนนะคะ เพราะแบบอาจจะผ่านช่วงโปรโมชั่นมาแล้ว เคยชินกันมากขึ้นแล้ว มันก็เลยเป็นช่วงของการเข้าอกเข้าใจกันมากกว่าที่จะเป็นช่วงของการหลงใหลได้ปลื้มเนอะ เข้าใจไหม แล้วก็เนี่ยเขาก็รับรู้อยู่ว่าคุณเนี่ยรักเขามากนะคะ และเขาก็รักแล้วก็เข้าใจความรักของคุณมากๆด้วย เขาแคร์คุณมากนะ พยายามทนุถนอมน้ำใจของคุณ เพียงแต่ว่าตอนนี้ซิสมองว่าคุณมีปัญหาเรื่องของความไว้ใจเท่านั้นเองนะคะ และตัวเขาเองก็ไม่รู้จะทำยังไงถึงจะถูกใจคุณเท่านั้นเองนะจ๊ะ จบแล้วสำหรับกลุ่มคนมีคู่คนมีความรักนะคะ จะจบคลิปไลฟ์วันนี้ยังไงดี สวัสดีค่ะทุกๆคน กิ๊กเอง กิ๊กกัน <laughs> ไว้สวัสดีค่ะพี่ซีดีใจ 15 ปีนะครับ น้องอายุ 15 เหรอคะ วันนี้ซิสมาไลฟ์นะ ไลฟ์แบบไม่ได้บอกพวกคุณก่อน หวังว่าพวกคุณจะสนุกตื่นเต้นกับการอยู่ๆก็โผล่มาของซิส ซิสนี่ตื่นเต้นมาก อะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะ ฝันถึง ชีวิตสวยๆ ความรักใสๆนะคะ และเลือกทำสิ่งที่ดีให้กับชีวิตของตัวเองกันทุกๆคนนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ พระมเหสีขอทูลลา พระสหายทุกพระองค์ก่อนนะเพคะ เบญจางคประดิษฐ์ <laughs> บ๊ายบาย มันต้องปิดยังไงคะซิสก็ทำไม่ค่อยเป็น ฝันดีค่ะทุกๆคน bye bye ปิดไลฟ์ยังไงคะบอกซิสหน่อยสิ <laughs> ซิสปิดไลฟ์ไม่เป็น ปิดยังไงคะสอนหน่อยสิ เมื่อกี้เขาบอกให้แชร์ก็แชร์แล้ว save highlight ช่วยด้วยซิสปิดไลฟ์ไม่เป็น ปิดกล้องไปเลยเหรอคะก็ปิดแค่นั้นใช่ไหม